รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ในตอนที่แล้วคุณพ่อได้นำไปชมอารยธรรมเก่าแก่หลายพันปีของเกาะสุลาเวสีในประเทศอินโดนีเซีย รวมทั้งโบราณสถานซึ่งอดีตเป็นพระราชวัง หินแท่งแกะสลักเป็นรูปเคารพของอดีตราชาและราชินี ของอาณาจักรโบราณ ตลอดจนโลงศพที่สร้างจากหินแกรนิต วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่อุทยานแห่งชาติลอเรลินดู คุณพ่อจะพาไปดูจุดเด่นอะไรอีกของอุทยานคะ
พ่อได้บอกตั้งแต่วันแรกที่มาที่อุทยานแห่งชาติโลเรรินดู ว่าอุทยานแห่งนี้เนี่ยมีชื่อเสียงด้านนก และก็ยังมีพืชถิ่นเดียวของสุลาเวสีอีกด้วย ในวันนี้เนี่ยเราจะนั่งรถเข้าไปในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ของอุทยาน ซึ่งบางแห่งเนี่ยก็มีประชาชนได้บุกรุกเข้ามาสร้างชุมชนกันอยู่ ซึ่งเราจะพบทั้งนกและพืชเนี่ยสลับกันไป เดี๋ยวตามไปดูนะว่าเราจะพบอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไกด์ท้องถิ่นนำคณะของเรานั่งรถ3คันออกจากที่พัก มุ่งหน้าไปยังทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ เพื่อตามหานกถิ่นเดียวและพืชหายากของสุลาเวสี ซึ่งในวันแรกของเราที่นี่ก็ได้พบต้นมะข้าวมะแกงลิงหลายชนิด ซึ่งเป็นพืชถิ่นเดียวของที่นี่ และเป็นสายพันธุ์ซึ่งไม่พบในประเทศไทย เรานั่งรถผ่านทุ่งหญ้าและหมู่บ้านเป็นหย่อมๆมีช่วงหนึ่งเป็นทางขึ้นเขาเพื่อจะไปอีกด้านหนึ่งของเทือกเขาก็เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกครั้งหนึ่ง คือมีดินถล่มจากภูเขาลงมาบนถนนลาดยาง ทำให้ผิวถนนกลายเป็นโคลนแฉะ สูงถึงครึ่งล้อรถยนต์ มีรถกระบะของชาวบ้านติดอยู่ในหล่มข้างหน้าหนึ่งคันขวางทางอยู่ รถของเราคันหน้าหยุดไม่ทัน จึงเข้าติดหล่มอยู่ด้วยอีกคันหนึ่ง พวกเราก็ลงไปช่วยดึงและดันรถทั้งสองคัน จนให้หลุดจากหล่มมาได้ ไกด์บอกว่าจะต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่ง เพราะดูสภาพถนนแล้วต้องยอมรับว่ารถของเราซึ่งเป็นรถเก๋งไม่สามารถจะลุยโคลนผ่านไปได้ เราย้อนกลับลงมาที่ตีนเขา และมุ่งหน้าไปอีกทางหนึ่งจนเข้าไปในทุ่งหญ้า ไปได้สักครู่ไกด์ก็จอดรถข้างทาง ชี้ให้ดูนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นหญ้าสูงและบอกชื่อนกเป็นภาษาอังกฤษว่า Blue Tail Bee Eater และบอกว่าไม่ใช่นกถิ่นเดียวของสุลาเวสี ทำรังวางไข่ในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งประเทศไทยด้วย มีชื่อภาษาไทยว่านกจาบคาหัวเขียว มีขนาด 23-26 เซนติเมตร กินผึ้ง ต่อ แตน และแมลงปอเป็นอาหาร เมื่อจับเหยื่อได้จะฟาดกับกิ่งไม้ให้ตายเพื่อทำลายพิษของเหล็กในแล้วจึงกิน เมื่อถ่ายภาพนกจาบคาหัวเขียวจนพอแล้ว ก็นั่งรถกันต่อไปจนถึงสวนแห่งหนึ่ง พบนกนักล่าตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้ ซึ่งไกด์บอกว่า สุลาเวสี Serpent Eagle หรือเหยี่ยวรุ้งสุลาเวสี เป็นนกถิ่นเดียวของเกาะสุลาเวสี มีขนาด 41-54 เซนติเมตร กินงูและกิ้งก่าเป็นอาหาร เหยี่ยวรุ้งพบในประเทศไทยด้วย แต่เป็นคนละสายพันธุ์ย่อยกับเหยี่ยวรุ้งสุลาเวสี มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Crested Serpent Eagle เนื่องจากขนบนหัวตั้งชี้ขึ้นเหมือนหงอนซึ่งเป็นที่มาของชื่อ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า crest แปลว่าหงอน
สุลาเวสีนอกจากมีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติแล้ว ยังมีภัยทางธรรมชาติที่ไม่คาดฝันอีกด้วยนะคะ คุณพ่อเจอดินจากภูเขาที่ถล่มลงมาถมบนถนนเนี่ยทั้งสองครั้งเลยใช่ไหมคะ
คือภูเขาถล่มที่สุลาเวสีเนี่ย เจอถึง3ครั้งนะ แล้วก็ ครั้งที่3เนี่ย หนักกว่า2ครั้งแรก เราพบในวันสุดท้ายที่อุทยานแห่งชาติโลเรวินดูเอาไว้มาถึงตอนนั้นแล้วจะเล่าให้ฟัง ในทริปนี้เนี่ยคณะของเราได้พักที่เมืองปาลู1คืน แต่ว่าโชคดีนะที่ในปีนั้นเนี่ยไม่มีสึนามิ
คุณพ่อได้พูดถึงเหยี่ยวรุ้งสุลาเวสี ซึ่งเป็นนกถิ่นเดียวของสุลาเวสี แล้วก็เหยี่ยวรุ้งหงอนซึ่งพบในเมืองไทยสองชนิดนี้แตกต่างกันยังไงคะ
คือเหยี่ยวรุ้งทั้งสองชนิดเนี่ยนะอยู่ในตระกูลเดียวกัน แต่ว่าเหยี่ยวรุ้งหงอนเนี่ย พบในแผ่นดินใหญ่เอเชีย ตั้งแต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไปจนถึงอินเดีย ส่วนเหยี่ยวรุ้งสุลาเวสีพบเฉพาะบนเกาะสุลาเวสีและเกาะใกล้เคียงเท่านั้น แตกต่างกันที่สีขน ของสุลาเวสีนะจะสีดำเข้มกว่าตามภาพเปรียบเทียบ เหยี่ยวรุ้งหงอนในภาพเนี่ย ถ่ายได้ที่อุทยานแห่งชาติเพนส์ในประเทศอินเดีย
หลังจากพบเหยี่ยวรุ้งสุลาเวสีแล้วคุณพ่อกับทีมงานไปไหนต่อคะ
ลูกเคยเห็นสวนโกโก้กับผลไม้โกโก้ไหม
ค่ะยังไม่เคยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวนี้เลย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
สองข้างทางจะเป็นดงโกโก้ทั้งนั้นแหละครับต้นโกโก้
ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคย ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดล่าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
ใกล้กับต้นไม้ที่พบเหยี่ยวรุ้งสุลาเวสี
ล่าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจ
มีสวนโกโก้ของชาวบ้าน จึงจอดรถลงไปชมกันเพราะเป็นครั้งแรกซึ่งผมได้เห็นสวนโกโก้
นิรันดร์
และไม่นึกว่าจะมีที่สุลาเวสี พวกเราเดินชมอยู่ครู่ใหญ่ ไกด์ก็ได้ผ่าผลโกโก้ลูกหนึ่งให้เห็นข้างใน และให้ผมลองชิมโกโก้สดๆด้วย
Jangan makan dalamnya.
นี่คือ ลูกโกโก้นะ และมีเม็ดอยู่ข้างในเพราะพวกกินไปแล้วบอกว่ารสชาติเหมือนมังคุด ของเราก็แปลกดีนะแต่เมล็ดเนี่ยเขาเอาไปบด ทำโกโก้
สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวใน
หลังจากนั้น ก็ไปชมโรงตากผลโกโก้เพื่อรอนำไปแปรรูปเป็นผงเพื่อเป็นเครื่องดื่มที่เรารู้จักกัน เมื่อได้เวลาอาหารกลางวัน ไกด์นำเราเข้าไปในหมู่บ้าน และไปยังบ้านหลังหนึ่งซึ่งได้ติดต่อไว้แล้ว ให้เรานั่งทานอาหารกลางวันในบ้านหลังนั้น เจ้าของบ้านได้ต้อนรับเป็นอย่างดี และได้นำขนมพื้นบ้านทำจากกล้วยมาให้ทานเป็นของหวานอีกด้วย เมื่อทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อย ได้กล่าวขอบคุณและอำลาเจ้าของบ้าน และเดินออกมาเพื่อจะขึ้นรถ สายตามองข้ามถนนไปยังบ้านตรงข้าม เห็นกล้วยไม้ช่อใหญ่สวยงามสะดุดตาแขวนอยู่หน้าบ้านนั้น จึงเดินข้ามไปดูและทราบจากไกด์ว่าเป็นกล้วยไม้ชื่อมูนออคิด ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะเป็นกล้วยไม้พระจันทร์ เมื่อเห็นพวกเราสนใจกล้วยไม้นี้ ไกด์จึงอธิบายเพิ่มเติมว่า ถ้าดูแผนที่ของเกาะสุลาเวสี จะเห็นว่ามีรูปทรงคล้ายกับดอกกล้วยไม้ที่มีกลีบยื่นกลางออกไป และบนเกาะนี้เองเป็นถิ่นกำเนิดของกล้วยไม้ป่าชนิดหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่ามีความสวยงามที่สุดชนิดหนึ่งของโลก ได้แก่มูนออคิด หรือกล้วยไม้พระจันทร์ ในขณะที่ประเทศเกือบทั้งหมดในโลก จะเลือกดอกไม้ชนิดหนึ่งในประเทศของตนเป็นดอกไม้ประจำชาติ แต่อินโดนีเซียได้เลือกดอกไม้3ชนิดเป็นดอกไม้ประจำชาติ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกล้วยไม้พระจันทร์ ส่วนอีก2ชนิดได้แก่เมลาตีหรือดอกมะลิอินโดนีเซีย และแรฟเฟิลเซียหรือดอกบัวผุด กล้วยไม้พระจันทร์พบขึ้นอยู่ตามคบไม้ในป่าดิบเขาเท่านั้น มีดอกสีขาวขนาดใหญ่ออกเป็นช่อระย้าและเห็นโดดเด่นแต่ไกล และยังบานทนทานนานถึง6เดือน และออกดอก 2-3 ครั้งต่อปีเมื่อโตเต็มที่ กลายเป็นที่หมายของนักสะสมพันไม้ และถูกลักลอบเก็บออกมาขายจนเกือบสูญพันธุ์จากแหล่งธรรมชาติ เมื่อนั่งรถเข้าไปในทุ่งหญ้าครู่เดียว ก็ผ่านต้นไม้ต้นหนึ่ง มีพืชชนิดหนึ่ง ดูเหมือนงอกออกมาจากต้นไม้ต้นนั้น เมื่อมองเผินๆนึกว่าเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง แต่ไกด์บอกว่าเป็นต้น Ant Plant เป็นพืชที่มีวิวัฒนาการอยู่ร่วมกับมด เมื่อรถของเรา3คันมาจอดใกล้กัน และพวกเราทุกคนลงมาถ่ายภาพพืชชนิดนี้ด้วยกัน คุณชนินโถรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านพืชบอกว่า พืชชนิดนี้มีชื่อภาษาไทยอันแปลกประหลาดว่า ต้นหัวร้อยรูหนาม มีการพัฒนาโครงสร้างลำต้นที่อวบน้ำให้เป็นช่องโพรงสลับซับซ้อนมากมายเพื่อให้มดเข้าไปอยู่อาศัยภายใน โดยเป็นการพึ่งพาแลกเปลี่ยนประโยชน์ซึ่งกันและกัน คือมดได้ที่อาศัยที่ปลอดภัย ในขณะที่ต้นไม้ได้รับการปกป้องจากฝูงมดที่คอยขับไล่กำจัดศัตรูพืชอื่นๆ และยังขับถ่ายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้บ้านมดที่พวกมันอาศัยอยู่อีกด้วย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา
คุณพ่อไปสุลาเวสีครั้งนี้ได้พืชแปลกๆที่ไม่เคยพบมาก่อนหลายชนิดมาเล่าให้ฟังนะคะทำให้เป้ได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นมามากมายเลยค่ะแค่ไปอยู่เพียง10 วันเท่านั้นได้ทั้งเรื่องสัตว์ป่าถิ่นเดียวนกถิ่นเดียวและพืชถิ่นเดียวของสุลาเวสีซึ่งหาพบยากทั้งนั้นเลยนะคะ และยังมีเรื่องราวของอารยธรรมเก่าแก่หลายพันปีแล้วก็ภูเขาไฟอีกด้วยค่ะ
ที่เล่ามาแล้วนะยังไม่หมดนะเพราะว่ายังมี พืชหายากอีกหลายชนิด ของสุลาเวสีที่ได้พบ แล้วก็ยังมีนกถิ่นเดียวหายากอีกหลายชนิด ซึ่งยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยเพราะเวลาหมดแล้ว ก็ต้องขอไปเล่าต่อในตอนต่อไป ในตอนที่แล้วผมได้นำท่านผู้ชม ได้ไปสัมผัสกับอารยธรรมหลายพันปีของสุลาเวสี มาวันนี้ ในที่แห่งเดียวกันคือที่อุทยานแห่งชาติโลเรรินดูเนี่ย ผมจะนำท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปในทุ่งหญ้า อันกว้างใหญ่ของอุทยาน และเราก็ไปแวะที่หมู่บ้าน หลายแห่งซึ่งบุกรุกนะครับแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาเขาก็อยู่ ร่วมกันได้ เราก็ได้พบ นกหลายชนิด แล้วก็มีพืชอีกหลายชนิด แล้วที่สำคัญก็คือ เราได้ไปที่สวนโกโก้แห่งหนึ่งนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ผมเนี่ยได้ไปที่สวนโกโก้ ผมก็ดื่มโกโก้มามากท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกันแต่วันนี้ได้ไปที่สวนเลย แล้วก็ไปในช่วงเวลาที่สวนแห่งนี้เนี่ย ผลโกโก้เนี่ยออกเต็มสวนเลย มีทั้งยังดิบอยู่มีทั้งสุก แล้วก็เขาก็ให้ผมชมผลโกโก้ด้วยสดๆเลยนะครับ ผ่าออกมาแล้วก็เอามา ให้ชิมก็ อร่อยดีนะครับก็ดู เปรี้ยวๆนิดหน่อย เสร็จแล้วเขาก็นำเราเข้าไปเดินผ่าน โรงงานแปรรูป ผลโกโก้ เขาก็เอาผลโกโก้เนี่ยไปตากแดดแล้วไปแปรรูปแล้วก็บดเป็นผงเพื่อ ส่งเอาไปทำเครื่องดื่มโกโก้ที่พวกเรา รู้จักกันดี หลังจากนั้น เราก็ไปทานอาหารกลางวันที่บ้านชาวบ้าน เรานำอาหารกลางวันนะฮะจาก ที่พักไป ก็เข้าไปนั่งพักในนั้น เขาก็ยินดีต้อนรับเราแล้วพอเราทานอาหารเสร็จเขายังมีเอาขนมของอินโดนีเซียนะครับทำด้วยกล้วยมาให้เราทาน พอทานเสร็จ เราก็เดินออกมาจะขึ้นรถ คือพวกเราเนี่ยสนใจเรื่องธรรมชาติเรื่องพืชอยู่แล้ว ผมมองข้ามถนนไป ก็เห็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง ออกดอกสีขาวสวยมากเลยแขวนอยู่เราก็ชวนกันข้ามไปดู ก็ปรากฏว่า กล้วยไม้อันนั้นนะครับชนิดนั้นน่ะ เป็น ดอกไม้ประจำชาติชนิดหนึ่งของอินโดนีเซีย คือประเทศส่วนใหญ่เนี่ยจะมีดอกไม้ประจำชาติ ชนิดเดียวแต่อินโดนีเซียเนี่ยมี3ชนิดครับ และกล้วยไม้ที่เราพบนั่นคือ กล้วยไม้พระจันทร์ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า Moon Orchid ก็เป็นหนึ่งในดอกไม้ประจำชาติของอินโดนีเซีย ซึ่งทำให้พวกเราก็ ดีใจนะครับ ก็ได้พบโดยบังเอิญ เราก็ถ่ายภาพกันจนพอซึ่งไกด์บอกว่า ดอกไม้ประจำชาติชนิดนี้เนี่ยกล้วยไม้พระจันทร์เนี่ย พบในป่าลึกในป่าดิบนะ แล้วก็มักจะมีคนลักลอบเนี่ยตากออกมาขาย ข้างนอก ซึ่งก็เป็นห่วงว่ากล้วยไม้ชนิดนี้เนี่ย อาจจะเสี่ยงต่อการ สูญพันธุ์ในอนาคตก็ต้องช่วยรักษากันไว้แต่สำหรับทีมงานของเราก็โชคดีนะครับ ที่ได้ พบกล้วยไม้ชนิดนี้แล้วก็ถ่ายภาพนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชม มีเรื่องเกี่ยวกับ อุทยานแห่งชาติโลเรรินดูต้องเล่าอีกมากครับแต่เสียดายที่วันนี้เวลาหมดแล้ว ผมกับเป้และทีมงานอาจจะต้องลาไปก่อนแต่ก่อนจะจากกันเนี่ย ผมจะขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่งได้ เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอด วันนี้ผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า